สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนออนไลน์นะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องภาษาถิ่น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ โดยนางจารนัยโคระทัต โรงเรียนวัดชลอ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยมาตรฐานหมายถึง ภาษาไทยซึ่งเป็นที่ยอมรับให้ใช้เป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารทางราชการและในการศึกษาทั่วประเทศ ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นหมายถึง ภาษาย่อยของภาษาไทยที่ใช้สื่อสารกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น และแตกต่างกันไปจากภาษามาตรฐาน หรือภาษาที่คนส่วนใหญ่ของประเทศใช้ ลักษณะภาษาถิ่น ภาษาถิ่นมีความเฉพาะคือ ทั้งถ้อยคำและสำเนียง แสดงเอกลักษณ์ ลักษณะความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นแต่ละภาคของประเทศไทย ซึ่งบางที่จะเรียกว่า ภาษาท้องถิ่น เช่น ภาษาถิ่นใต้ ก็มีภาษาสงขลา ภาษานคร ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่สำคัญในสังคมไทย เป็นภาษาที่บันทึกเรื่องราว ประสบการณ์ และวัฒนธรรมทุกแขนงของท้องถิ่น เราจึงควรรักษาภาษาถิ่นทุกถิ่นไว้ใช้ให้ถูกต้อง เพื่อเป็นสมบัติมรดกของชาติต่อไป ภาษาถิ่นของไทยจะแบ่งตามภูมิศาสตร์ หรือท้องถิ่นผู้ที่พูดภาษานั้นอาศัยอยู่ในภาคต่างๆ แบ่งได้เป็นสี่ถิ่นใหญ่ๆ ภาษาถิ่นของไทย ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ความแตกต่างของภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่น หนึ่ง ความแตกต่างด้านระบบเสียง ภาษาถิ่นมีหน่วยเสียง พยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ไม่เท่ากับหน่วยเสียงของภาษาไทยมาตรฐาน คำ การออกเสียง ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้ เรามาดูคำแรกเลยนะคะคำว่าฉันนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นกลางนะการออกเสียงก็ยังคงเป็นฉันนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ การออกเสียงจะออกเสียงเป็นอะไรคะเฮานะคะเฮาภาษาถิ่นอีสานนะคะจะออกเสียงเป็นค่อย และภาษาถิ่นใต้จะออกเสียงเป็นฉานนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าพ่อนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ชัดเจนเลยนะคะคำว่าพ่อ ภาษาถิ่นกลาง เราใช้เช่นเดียวกันเลยค่ะ ออกเสียงเป็นพ่อ ภาษาถิ่นเหนือจะออกเสียงเป็นอีป้อนะคะอีป้อนะคะ ภาษาถิ่นอีสานจะออกเสียงเป็นอีพอและภาษาถิ่นใต้จะออกเสียงเป็นพอต่อไปค่ะคำว่าสับปะรดนะคะ ภาษาถิ่นกลางนะคะจะออกเสียงเหมือนกับภาษาไทยมาตรฐานนะคะ นั่นก็คือสับปะรดนะคะสับปะรด ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะจะออกเสียงว่าบักขนัดนะคะ ภาษาถิ่นอีสานจะออกเสียงว่าบักนัด และภาษาถิ่นใต้นะคะจะออกเสียงว่าหยานัด ตัวอย่างคำในภาษาถิ่นนะคะ ภาษาไทยถิ่นกลาง ภาษาไทยถิ่นเหนือ ภาษาไทยถิ่นอีสาน และภาษาไทยถิ่นใต้ค่ะคำแรกนะคะ ภาษาไทยถิ่นกลางนะคะคำว่ากางเกงนะคะ เรามาดูสิคะว่าภาษาไทยถิ่นเหนือเขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าเตี่ยวนะคะ ภาษาไทยถิ่นอีสานนะคะ เรียกกางเกงว่าอะไรคะเรียกว่าโศกนะคะ และภาษาไทยถิ่นใต้นะคะ เขาจะเรียกว่าหนับเพลาต่อไปค่ะคำว่าพูดนะคะ ภาษาไทยถิ่นกลางนะคะ เราใช้คำว่าพูด ภาษาไทยถิ่นเหนือนะคะ เราจะใช้คำว่าอู้นะคะ อู้คำเมืองนะคะอ่าต่อไปภาษาไทยถิ่นอีสานนะคะ จะใช้คำว่าเว้านะคะเว้านะคะ ส่วนภาษาไทยถิ่นใต้ จะใช้คำว่าแรงนะคะ แรงเหมือนกับที่เวลาเราเคยได้ยินใช่ไหมคะแรงใต้นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าโกหกภาษาไทยถิ่นกลางนะคะถ้าเป็นภาษาไทยถิ่นเหนือนะคะก็จะใช้คำว่า ขี้จุนะคะ ภาษาไทยถิ่นอีสานนะคะจะใช้คำว่าอะไรคะ ขี้ตัวนะคะขี้ตัวนะคะส่วนภาษาไทยถิ่นใต้คำว่าโกหกก็จะใช้คำว่า ขี้ฮกค่ะขี้ฮก ต่อไปคำว่ายายนะคะภาษาไทยถิ่นกลางนะคะเราใช้คำว่ายายภาษาไทยถิ่นเหนือเราใช้คำว่าอะไรคะ อ้าวคำว่าแม่อุ้ยนะคะภาษาไทยถิ่นอีสาน จะใช้คำว่าแม่ใหญ่ และภาษาไทยถิ่นใต้ก็จะใช้คำว่ายาย นะคะ ความแตกต่างของภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่น นะคะข้อที่สองนะคะคำเดียวกันอาจใช้ความหมายต่างกันเรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างคำว่าน้ำผึ้ง ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นใต้นะคะแถวจังหวัดสงขลานะคะ ความหมายของคำว่าน้ำผึ้งของภาษาถิ่นกลางเนี่ยหมายถึงน้ำหวานที่ได้จากตัวผึ้ง นะคะแต่ถ้าเป็นความหมาย นะของภาษาถิ่นใต้นะคะ คำว่าน้ำผึ้งนั้นเขาหมายถึงน้ำตาลค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างคำว่าเอ็นดู นะคะภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นเหนือนะคะและก็ภาษาถิ่นใต้ คำว่าเอ็นดูนะคะความหมายว่าอย่างไรคะ ถ้าเป็นภาษาถิ่นกลางนะคะคำว่าเอ็นดูหมายความว่ามีใจรักใคร่ปราณีมักใช้กับเด็ก นะคะ เรามักจะได้ยินคำว่าอะไรคะน่ารักน่าเอ็นดูนะคะต่อไปคำนี้คำว่าเอ็นดูในภาษาถิ่นเหนือหรือภาษาถิ่นใต้เนี่ยความหมายของเขาก็คือ หมายถึงคำว่าสงสาร นะคะแล้วก็มักใช้กับคนแก่ นะคะนักเรียนจะเห็นว่าคำคำเดียวกันเลยแต่อยู่คนละท้องถิ่นนะคะก็ใช้ ความหมายแตกต่างกัน อ่ะเรามาเล่นเกมจับคู่รู้คำศัพท์กันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเอาคำใน ตัวอักษรนะคะก ข ค ง จ นะคะดูสิคะว่า ในแต่ละข้อนั้นนะคะข้อใดนะคะมี ความหมายตรงกับข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในตัวหนังสือสีฟ้านะคะนักเรียนก็เอามาใส่ นะหน้าข้อเลย อ่ะดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ขี้จุ อ่าขี้จุหมายถึงอะไรคะ ลองจับคู่ดูซินะเมื่อกี้ก็ผ่านไปนะคะคำว่าขี้จุ อ่าข้อขอไข่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ คำว่าโกหก นะคะขี้จุนี่เป็นภาษาถิ่นเหนือนะคะอ่าต่อไปข้อสองค่ะแรงนะคะแรงแรงดูสิคะตรงกับข้อไหน ตรงใจกันหรือเปล่าอ่ะเรามาดูสิคะ อ่าแรงก็คือการพูดนะคะอันนี้เป็นภาษาถิ่นของ อ่าถิ่นใต้นะคะต่อไปข้อสามค่ะอีพออ่าอีพอ นะคะ ข้อไหนคะ อ่าอีพอก็หมายถึงพ่อนะคะข้อกอ นะเป็นภาษาถิ่น ถิ่นไหนคะถิ่นอีสานอ่าต่อไปค่ะ ข้อสี่บักสีดา นะคะบักสีดาดูซิข้ออะไรเอ่ย อ่ะคอควายนะคะบักสีดานะคะนี่คือ ฝรั่งนะฝรั่งที่เป็นผลไม้นะคะอ่าต่อไปค่ะบักนัด นะบักนัดก็คือ ข้อไหนคะ เมื่อกี้เราเรียนผ่านไปนะคะจอจานค่ะ นะสับ ปะรดนะคะสับปะรด อันนี้นักเรียนสังเกตดูนะคะคำว่าบักสีดาบักนัดนะคะขึ้นต้นว่าบักเนี่ย นะส่วนใหญ่จะเป็นภาษาถิ่นนะคะของภาคอีสานนะคะภาษาถิ่นอีสานนะคะ ต่อไปค่ะเหมือนกันเลยนะคะเกมจับคู่รู้คำศัพท์ นะทำเช่นเดียวกับเมื่อกี้นะคะนักเรียนดูข้อหนึ่ง บักเซียวนะคะอ่า เห็นไหมคะนักเรียนทายได้เลยเนี่ยอันนี้บักเสียวนะคะเป็น คำภาษาถิ่นอีสานใช่ไหมคะหมายถึงอะไรคะ ข้อไหนเอ่ย คอควายค่ะนะคะความหมายก็คือเพื่อนเกลอเสี่ยวเนี่ยแปลว่าเพื่อนนะคะ ต่อไปค่ะข้อสองจิ้งจก จิ้งจกข้อไหนคะ งองูนะคะขี้เกียมนะคะขี้เกียม อ่าต่อไปอันนี้ก็เป็นทางอีสานใช่ไหมคะอ่าต่อไปข้อสามค่ะยาย อ่าคำตอบคือกอไก่ นะคะ อ่าความหมายก็คือแม่ใหญ่แม่ใหญ่นี้ เป็นอะไรคะเป็นภาษาถิ่นอีสานนะคะข้อสี่ ส้มนาว นะส้มนาว นะ อะไรคะ จอจานใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ นะคะส้มนาวก็คือมะนาว นะคะและข้อสุดท้ายกะปิ นะคะกะปิอ่าเรามาดู ค่ะ กะปิก็คือเคยนะขอไข่นะคะอันนี้ อ่าเป็นภาษาถิ่นถิ่นใต้นะคะภาษาถิ่นใต้ สุดท้ายนะคะเป็นใบความรู้นะคะกับใบงานนะคะในตัวอย่างนี้จะเป็นของป สี่ นะคะมีใบความรู้แล้วก็มีใบงานนะคะมีมากกว่านี้นะคะอ่ะแล้วก็ของป สาม นะคะ ก็จะมีความ ง่ายนะคะมากง่ายกว่าของพี่ป สี่ นะคะแต่ไม่ นะคะไม่พ้นความสามารถของนักเรียนนะคะนักเรียนของคุณครูเก่งกันทุกคน นะคะ นะคะท้ายนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันนะคะคุณครูขอ นะคะให้นักเรียนรักษาสุขภาพ นะคะของนักเรียนให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะโรคโควิด สิบเก้า ก็คงยังอยู่กับเราอีกนะคะฉะนั้นหนึ่งอย่าลืมนะคะ สวมแมสนะคะตลอดเวลา สองทำไงคะ ล้างมือบ่อยๆ สาม เว้นระยะห่าง นะคะกาดแต่ตกนะคะนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะในทีวี นะคะเราจะทำให้เรามีเนี่ยสุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง นะคะวันนี้ นะคะ บ๊ายบายแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ